มี FC นะครับ vivo y15s นะครับผม ตกมาแรงมาก แล้วก็บอดี้เสียหาย บอดี้เสียหายนะครับ จอก็ จอติดนะครับ จอเปิดติดนะครับ ผมลองแล้วเปิดติด แต่ว่าช่วงนี้ มันงอนะครับ มันเสียหายนะครับ ก็ต้องได้เปลี่ยนจอใหม่อยู่ดีครับ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ครับ มันแต่งอะไรไม่ได้ครับ ก็ FC คนนี้ก็อยู่สารคามนี่แหละครับ ก็ถือมาให้ ผมเปลี่ยนให้หน่อย นี่เขาซื้อมาเองหมดนะครับ ชุดนี้ บอดี้ใหม่